อย่าเพิ่งซื้อไฟ LED ถ้าคุณยังไม่รู้ ห้า สิ่งที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องไฟ LED ครับ ข้อแรกเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของวัตต์ครับ ยิ่งไฟวัตต์เยอะยิ่งแรง ไฟ LED ที่กำลังวัตต์สูงๆ แน่นอนว่ามันแรงกว่า เพราะไฟที่แรงกว่ามันก็กินไฟเยอะกว่านั่นแหละเออแต่ว่าความเป็นจริงแล้วกำลังวัตต์ไม่ใช่กำลังไฟหรือว่าความสว่างนะครับ สิ่งที่เราจะดูในเรื่องของความสว่างก็คือค่าลักกับค่าลูเมน อย่างค่าลูเมนนะครับก็จะเป็นค่าที่บอกว่าไฟ LED มีความสว่างณจุดกำเนิดแสงเนี่ยเท่าไหร่ยิ่งเยอะแสดงว่าไฟตัวนั้นมีความสว่างที่จุดกำเนิดแสงเยอะนะครับ แต่ว่าค่าหนึ่งที่เราอาจจะต้องดูเป็นหลักเลยนะครับ ก็คือในส่วนของค่าลักนั่นเองนะฮะค่าลักเนี่ยเป็นค่าที่บ่งบอกความสว่างจุดที่เปล่งแสงออกไปไปจนถึงจุดตกกระทบเนี่ยนะครับอาจจะมีระยะ หนึ่ง เมตร ครึ่งเมตร มีความสว่างอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าที่เราจะต้องดูไม่ใช่ค่าวัตต์อย่างเดียวนะเออต้องดูค่าลักควบคู่เข้าไปด้วยครับ ข้อที่สองครับค่า ซี อาร์ ไอ สูงคือสีตรงแน่นอน แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับยุคหลังๆเนี่ยจะมี ซี อาร์ ไอ กับ ที แอล ซี ไอ เนี่ยควบคู่กันอยู่แล้ว ซี อาร์ ไอ เนี่ยเขาวัดถาดพาเลตสีเนี่ยอยู่ประมาณ แปด อันนะครับ ก็คือ อาร์ หนึ่ง ถึง อาร์ แปด เท่านั้นเองนะฮะมันจะไม่มี อาร์ เก้า ซึ่ง อาร์ เก้า เนี่ยเป็นค่าที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นค่าที่อยู่ใน skin tone ของมนุษย์นั่นเองนะครับผม ในขณะที่ไฟที่คุณภาพต่ำหน่อยอาจจะใช้แค่ไม่กี่สีนะครับในการรวมแสง เพราะฉะนั้นเนี่ยแสงมันดูเป็นสีขาวครับหลอกตาคนได้แต่ว่ากล้องเนี่ยหลอกไม่ได้ เราอาจจะต้องไปดูค่าอื่นนะครับอย่างเช่นของ amaran ของเราเองเนี่ยก็จะมีค่าในส่วนของ เอส เอส ไอ เลยครับก็คือพูดถึงเรื่องของสเปกตรัมเลยนะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่า amaran ของเราเนี่ยนะครับโชว์ค่า เอส เอส ไอ มันนานมากแล้วนะครับอันนี้พูดถึง Daylight นะครับถ้า เจ็ดสิบเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีถ้า แปดสิบเนี่ยเรียกว่าดีเยี่ยมเลยซีรีส์ใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะ Amaran Ray ที่ออกมาเนี่ยนะครับมั่นใจได้เรื่อง amaran สีตรงแน่นอน ข้อถัดมาครับผมไฟสตูดิโออะไรก็เหมือนกันหมด ซี โอ บี ใช้แทน panel ได้ ซึ่งความเป็นจริงไม่ใช่นะครับ แสงของ สอง ตัวนี้ก็ต่างกันนะครับ ซี โอ บี เนี่ยลักษณะแสงมันจะมีความพุ่งมากกว่านะครับอ่ามันจะควบคุมได้ง่ายกว่า แล้วก็ที่สำคัญนะฮะสามารถที่จะใช้ในส่วนของ Light Modifier ง่ายกว่าเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Light Dome Light Box Bowen Mount ใช้ได้หมดเลย คืออย่างไฟ LED Panel เนี่ยมันมีความฟุ้งกระเจิงที่มากกว่า เพราะว่าแผงมันเป็นแผ่นมาเลยนะครับ มันจะคุมความพุ่งความคุมให้มันตกอยู่แค่นี้ลำบากกว่าเออมันเลยเหมาะกับการที่จะเอาไปทำทำให้ห้องสว่าง ยิงฉากหลังหรืออะไรเงี้ยถามว่าทำให้นุ่มได้ไหมอ่ามันไม่ค่อย soft เท่าไหร่ก็พอทำได้นะ อาจจะต้องใช้อุปกรณ์ที่มากกว่านะครับ อย่างเช่นการใช้พวก diffuser ที่มันเป็นแบบแผ่นๆไอ้พวก skim ทั้งหลายแหละนะครับ ก็ยิงไปเข้ากับโฟมก็ได้ แล้วก็ให้มันให้แหล่งกำเนิดแสงมันใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้ซึ่งมันจะยุ่งยากมากกว่าการใส่ softbox ไปอันเดียวนึกภาพออกปะเออมันมีความแตกต่างกัน เวลาจะซื้อคุณก็ต้องเลือกซื้อเพื่อวัตถุประสงค์หลักก่อนเออประมาณนี้ครับผม ข้อถัดมานะครับที่หลายๆคนมักจะเข้าใจผิดคือไฟดวงแรกผมกด อาร์ จี บี เลยซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียวนะไฟดวงแรกทุกคนส่วนใหญ่จะเอาไปในเรื่องของการเป็นไฟหลักไฟ key light ใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าไฟที่เป็น อาร์ จี บี เนี่ยสว่างน้อยกว่าไฟที่เป็น bicolor ถ้าคุณรู้ได้เลยว่าคุณไม่ได้เอาไปเปลี่ยนสีแน่ๆแต่ซื้อ อาร์ จี บี ไปเผื่อคุณจะขาดเรื่องความสว่างไปนะครับเพราะฉะนั้นไฟที่เป็น bicolor นะครับเขามีแค่สองสีไม่ต้องแบ่งไปให้กับสีอื่นอะเวลาที่เขาเปิดแสงขาวเนี่ยมันจะสว่างกว่าด้วยเออนะครับผมประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้แล้วว่าใช้แค่เป็นแสงหลักเฉยๆความเป็นจริงแล้วคุณซื้อแค่ bicolor ก็ได้นะครับทีนี้มันก็จะมีพวกเทคโนโลยีใหม่ๆอย่าง Omni Color ของ Amaran นะครับที่การผสมสีใหม่นะครับทำให้เอาจริงๆแล้วไฟ อาร์ จี บี ที่เป็นหกสิบ วัตต์ดันสว่างกว่า หกสิบ วัตต์เดิมได้เฉยอ่าอันนี้ก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณอยากได้ไฟ อาร์ จี บี ที่แรงก็ไปซื้อ หกสิบ วัตต์ของ Amaran Ray ได้ <laughs> นะครับผมประมาณนี้เล็กลงด้วยนะครับผมอ่ะข้อสุดท้ายครับข้อห้านะครับก็จะเป็นในเรื่องของใช้ไฟ LED แทนแสงแฟลชเอาจริงๆแล้วไฟ LED ไม่ได้แรงเท่าแสงแฟลชด้วยนะครับผมข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับอย่างไฟ LED ก็คือว่าคุณจะเห็นทิศทางแสงเลยนะครับตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วว่ามีเงาตรงไหนไฟตกตรงไหนคุณสามารถที่จะควบคุมทิศทางแสงได้ตั้งแต่ก่อนถ่ายเห็นด้วยตาเลยว่าเอาโอเคมันประมาณนี้ความสว่างเท่านี้นู่นนี่นั่นแล้วเวลาคุณถ่ายคุณก็ได้แสงแบบนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยไฟ LED จุดเด่นที่มันเด่นกว่าเลยก็คือว่าคุณสามารถที่จะใช้งานได้แบบไฮบริดก็คือว่าคุณสามารถใช้งานถ่ายภาพนิ่งก็ได้นะครับผมแล้วก็เอาไปใช้งานถ่ายวิดีโอก็ได้เออซึ่งไฟแฟลชมันไม่สามารถที่จะทดแทนไฟ LED ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมถ้าซื้อคุ้มนะแล้วก็ใช้ง่ายนะครับผมว่า LED เริ่มที่ LED ง่ายกว่าคุณได้เรียนรู้เรื่องการทิศทางแสงก่อนนะครับแล้วว่าถ้าสมมุติว่าไฟ LED ไม่ตอบโจทย์ในงานบางงานของคุณอ่าอย่างเช่นอาจจะเป็นคนเคลื่อนไหวเป็นแฟชั่นเป็นนักกีฬาเซตตีนู่นนี่นั่นไฟแฟลชมันจะได้เปรียบกว่าในบางงานที่เราไม่ได้ใช้การถ่ายที่รวดเร็วอะไรมากนะครับไฟ LED ก็สามารถที่จะเข้าไปแทนที่แฟลชได้เพราะมันง่ายกว่าเห็นยังไงก็ถ่ายได้อย่างนั้นครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จริงๆอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับหรือว่าถ้าใครมีคำถามความคิดเห็นยังไงก็ถามเข้ามาได้เผื่อถ้าเป็นอีกหลายๆเรื่องที่หลายๆคนเข้าใจผิดก็เดี๋ยวเราจะไปตอบให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ